อ่าสวัสดีครับ มาเดี๋ยวสรุป SET ห้าสิบ Index Future กันนิดนึงวันนี้นะครับ จบวันแล้ว ใครได้เทรดวันนี้บ้าง เออวันนี้เป็น Bear Bar นะ เป็น Bear Bar ปิดใกล้ low โดยที่มีหางข้างล่าง ชัดเจนนะ แล้วก็มีหางยาวๆข้างบน เอ่อเป็น High one buy เป็น Fail High one นะครับ Fail High one แปลว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นเมื่อวันศุกร์เนี่ยเป็น High one buy เหนือเหนือ High ของเมื่อวานเนี้ย break out ขึ้นไป จนถึงขึ้นขึ้นไปเพื่อจะ test high ของวันที่ สิบเก้า แล้วก็เบรกต่อขึ้นไปนะครับ แต่ปรากฏว่ามันมันขึ้นไปได้ไม่ไกลมาก มันก็ไป fail นะครับข้างบนโดยไป fail เหนือ high ของวันที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบ นิดนึงนะครับซึ่งเราก็คาดไว้ตั้งแต่เมื่อวันวันศุกร์แล้วเนาะว่าผมคิดว่า High one เนี่ยมีโอกาส fail เพราะว่ามัน follow ไอ้ two consecutive bear แบบเนี้ย โดยที่บาร์ของวันพฤหัสเนี่ยมันมันมันโมเมนตัมมันมากขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสที่ High one เนี่ยจะ fail นะครับ แล้วมันก็ fail จริงๆนะครับ โดยวันนี้มันก็ปิดใกล้ low แล้วก็มันเป็นครั้งแรกนะ ที่มันทำ double top lower high นะครับ เป็น low two นะครับ short setup โดยโดยวันที่ สิบเก้า เนี่ย วันพุธที่แล้วเนี่ยเป็น low one แล้วก็อันนี้เป็น low two นะครับด้วยความที่วันนี้พอมันขึ้นไปเนี่ยเหนือ high ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อวานเนี้ยในวันศุกร์เนี่ยนะ จะสังเกตว่าตอนที่เรา break out ขึ้นมาเนี่ย วัน break out เหนือ high ของวันที่ สี่ July ขึ้นมาตั้งแต่วันวันที่ สี่ สิบสี่ ใช่ไหมอ่า สิบสี่ สิบห้า สิบหก July เนี่ยนะครับ ในสัปดาห์สัปดาห์โน้นนะวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์วันอังคารสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นมันเป็น follow through buying ที่เราคุยกันใช่ไหมอ่ามันเป็น reasonable buy อ่ะเหนือ high ของวันวันอังคารอ่ะแล้วก็ buy the close ที่ close ของวันอังคาร เพราะฉะนั้นจะมี bull เนี่ยถูก trap อยู่ bull เนี่ยพอเห็นบาร์ของวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขา disappointment นะครับ แล้วก็บางส่วนก็อาจจะได้ exit ไปตอนที่มันเบรกขึ้นมาในวันที่ สิบเอ่อวันวันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะเราถึงเห็นหางนิดนึง เอ่อแล้วก็บางส่วนที่ยังไม่ได้ exit อาจจะใช้โอกาสของวันนี้ในการ exit นะครับ เพราะฉะนั้นมันด้วยความที่มันมี bear bar ปิดใกล้ low แบบนี้ แล้วเป็น double top low two มันก็เป็นคือ bull บางส่วนอาจจะ exit ใต้ low ของวันนี้นะ ซึ่งถ้ามันถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นจริงเนี่ยตลาดมันจะเบรกลงนะครับ โดยเบรกใต้ low ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ลงไป แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเออด้วยความที่มันมันมันยังเป็น breakout เหนือเส้น อี เอ็ม เอ อยู่นะครับ แล้วก็ทุกบาร์ยังเหนือเส้น อี เอ็ม เอ อยู่ แล้วตลาดอาจจะยังเป็น always in long อยู่นะครับ ประกอบกับ วันนี้มันเป็น low to short อย่างที่พูดไว้ทั้งหมดก็ตามเนี่ย แต่วันนี้จะสังเกตว่า body มันเล็กนะครับ แล้วมันก็แทนที่มันจะปิดที่ low เลย มันก็มันก็มีหางนิดนึงอะเนาะทำให้มันดูเหมือนเป็น bear doji คือจริงอยู่มันเป็น bear bar ปิดใกล้ low แต่มันมันมีลักษณะเหมือน bear doji ชนิดหนึ่งทำให้มันมีโอกาสที่ตลาดเมื่อลงไปใต้ low ของวันนี้ หรือใต้ low ของวันวันศุกร์นะครับนะครับ อาจจะสร้าง high two buy set up อีกทีหนึ่ง ถ้ามันลงไปต่ำกว่า low ของวันนี้พรุ่งนี้นะ แล้วมันไม่ลงไปต่ำกว่า low ของวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันถัดๆมามัน sideway แล้วมัน form bull bar ปิดใกล้ high ทีอ่ะมันจะเป็น triangle แล้วก็เป็น high two buy set up อีกครั้งหนึ่งในการเบรกนะครับ เพราะว่ามันอาจจะกำลัง form triangle อยู่ก็ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยนะอ่าเป็นไปได้ หรือไม่งั้นก็มันอาจจะเบรกลงไปจนถึง break low ของเมื่อวันศุกร์ลงไปนะครับ แต่ไป fail ที่ สี่ July High แล้วก็ test ไอ้เส้น อี เอ็ม เอ ของ Daily Chart ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้จะเป็น support อยู่ตรงแถวๆนี้ เก้าสองหกจุดสอง เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตามดูว่ามันจะ breakout หรือเปล่านะครับ ถ้ามันมี bear bar ใหญ่ๆ ปิดพรวลงมานะครับ ปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ปิดต่ำกว่า High ของวันที่ สี่ July ลงมาเนี่ย ก็ตลาดอาจจะบอกเราว่าจริงๆแล้วที่มันเบรกแล้วมันมี follow through แล้วมันดูเหมือนจะเป็น always in long จริงๆ แล้วมันเป็นแค่ second leg trap อย่างที่เรามีความคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่ เกิดขึ้น
You make me un poco loco.
ครับ ปัญหาของ การมี second leg trap เนี่ยมันจะดูยากแบบนี้แหละ เพราะว่ามันจะมี follow through หลังจากมี second leg trap แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะจำเป็นต้องดูความเป็นไปได้ในการในการ long นะครับ ไปก่อนหมายถึงว่าเล่น long ไปก่อน ไปพลางๆ อย่างตอนนี้ผมก็ยังมองมอง long อยู่นะ คือผมยังมอง high two แล้วก็ buy break out ต่อขึ้นไป ผมจะยังไม่ไม่ไม่สรุปว่าเป็น always in short แต่โอกาสตอนนี้มัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้ว เพราะว่ามัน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 สร้าง setup ที่มีอันตรายต่อ bull เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันที่ตลาดอาจจะไม่แน่นอนอ่ะตอนนี้มันก็เพิ่มโอกาสที่ตลาดมันจะ sideway นะครับ sideway ก็คือแปลว่าอาจจะ form triangle ข้างบน หรืออาจจะเบรกลงมาแล้ว fail เนี่ยความไม่แน่นอนเนี่ยทำให้มันมันจะ sideway นะผมว่ามากกว่าที่จะมี breakout ขึ้นไปหรือ breakout ลงมานะครับคือพูดง่ายๆคือผมยังคิดว่ามันจะ fail อะแล้วก็ตลาดอาจจะ form high two อีกทีอะถ้า high two เนี้ยคือเป็น bear bear channel ตรงเนี้ยมันทำ double top อีกครั้งหนึ่งอะคราวนี้มันมันอาจจะ fail แล้วก็มันอาจจะไหลลงจริงๆนะครับ ตอนนี้มันยังมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ มันโอกาสที่มันจะเบรกขึ้นเลยเบรกลงเลยภายในสัปดาห์นี้ผมคิดว่าน่าจะน่าจะมีโอกาสน้อยนะ ตลาดจะแกว่งตัวอยู่อยู่ในกรอบข้างบนนี้แหละนะครับ อยู่ระหว่างตัว เก้าสิบสอง เนี่ยอะไรนะ เก้าสองห้าจุดเก้า จนถึง เก้าสี่แปดจุดเก้า อะไรเนี่ยกรอบแคบๆเนี้ยอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะสอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองด้วยนะ ว่าเออมันมีความไม่แน่นอนไปจนถึงวันที่จะมีการโหวตนายกอีกอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันอะไรวันพฤหัสปะวันนี้วันจันทร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบห้า วันพฤหัสนะครับ แล้วก็มันใกล้วันหยุด long weekend ของไทยด้วยนะครับ ในปลายสัปดาห์นี้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ตลาดเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสที่มันจะ sideway ด้วยนะครับ เพราะว่าตลาดมันก็บอกแบบนั้นนะคือ price action มันก็บอกแบบนั้นด้วย แล้วก็ความเป็นไปได้ทางการเมืองก็ทำให้มันมันสอดคล้องกับความไม่แน่นอนนี้ด้วยนะครับทำให้เราก็ยังมีเป็นไปได้ที่ตลาดมีความเป็นไปได้สูงที่ยัง sideway ต่อไปนะครับคำว่า sideway ต่อไปนี่มันอาจจะ sideway down นะครับ หรืออาจจะ sideway up อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันแต่มันก็คือ sideway นั่นแหละนะครับ เนาะ ก็โดยหลักก็ประมาณนี้ วันนี้ก็น่าหงุดหงิด พอสมควรสำหรับผมเลยนะวันนี้ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมพยายามจะ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมเห็นบาร์เนี้ยบาร์ตอน สิบโมงสิบห้า มันเป็นดู bull doji เป็น high two หลังจากที่มีบาร์ตัวนี้นะ คือคือผมอ่านว่าตัวนี้มันเป็น wedge bottom ตัวเนี้ย เนี่ยนะ wedge bottom แบบเนี้ยนะครับ หรือจะนับ wedge ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ดู reasonable กว่า มันเป็น wedge bottom นะครับ แล้วก็เอ่อมันเป็น buy signal bar แต่ว่ามันมี bad high one นะครับ พอพอมันมี doji fail แล้ว bar ถัดมามันสร้าง high two bar เนี้ยน่าสนใจบาร์ตอน สิบโมงสิบห้า แต่ว่ามันมันไม่ได้ปิดที่คือจริงๆถ้ามันปิดที่ high เนี่ยผมผมก็ผมก็ take ละ พอมันไม่ได้ปิดที่ high เนี่ย มันมาปิดต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ย แล้วก็ มันมีหางข้างบนยาวเนี่ย ผมก็ยังไม่ยอม take ว่ะ ผมก็ ผมอยากให้มันลงมาทำ double bottom อีกทีอ่ะ เออ แต่ว่า พอมันมีบาร์นี้จริงๆ ผมพลาดที่บาร์นี้แหละ บาร์นี้จริงๆ มันควรจะเริ่ม buy ที่บาร์นี้แล้ว เพราะว่าบาร์นี้จะได้หนึ่งเท่าของ risk นะครับ แต่พอมันมีบาร์เนี้ย โอ้โห ผมแล้ว ผมไม่ได้ buy เหนือ high เนี้ย ผมเริ่มตายแล้ว กูพลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมนึกในใจนะ กูพลาดแล้ว พลาดพลาดพลาดชุดนี้แล้ว ผมเลยพยายามจะซื้อโดยใช้ limit order ผมตั้งที่ high ของบาร์นี้เลยนะครับ เนี่ยบาร์ตอน สิบโมงเนี่ยเนี่ยแถวๆนี้เลย แต่บาร์เนี้ยมันเหมือนจะ จริงๆมันน่าจะลงมานะ trigger ไอ้ sell signal ใต้ low วันนี้โดย ลงมาให้ออเดอร์ผมแล้วก็ดีดกลับขึ้นไป แต่ปรากฏว่ามันขึ้นเลยเว้ย โอ้พอมันขึ้นเลยปุ๊บเนี่ยแล้วมันขึ้นรวดเดียวจนเกือบจะถึงหนึ่งเท่าของ risk ของตัวนี้ผม ผมเลยไม่อยากไม่อยากซื้อแล้วว่ะข้างบนนั้นผมคิดถูกนะข้างบนนี้ผม คือจริงๆมันก็ซื้อได้แหละ แล้วก็ hold stop ไปข้างล่าง แต่ว่า พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บ เราก็ต้องมา exit ตรงนี้อยู่ดีอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย ปัญหาคือ เนี่ยมัน จริงๆชุดนี้มันโอ้โหมันน่า เนาะ คือผมบอกเลยว่าชุดนี้มันดีจริงๆเลยว่ะ จริงมันควรจะมี another leg up นะเนี่ย มันอย่างน้อยที่สุดมันก็ควรขึ้นไปเหนือ high ตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ลงอ่ะแม่งบ้าชิบหายเลย เนี่ยนะตลาดมันมีเป็นอย่างนี้แหละ แล้วพอผมมันมันเป็น tight channel แบบเนี้ย แล้วมันเป็น parabolic wedge เนี่ยผมจริงผมยังอยากนะ แต่ผมเห็นเนี่ย wedge wedge top ตรงนี้แล้ว เมื่อตอนเช้าเนี่ย wedge top ตัวเนี้ย แต่ว่าผมแล้วก็ parabolic ตัวนี้ หนึ่งสองสามตัวนี้นะ parabolic wedge เนี่ย เนี่ยตัวนี้นะ ผมรู้ว่ามันต้องมี pullback แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมี bear trend คือเอาจริงๆ ผมยังไม่คิดว่ามันจะมี bear trend แล้วก็ปรากฏว่ามันทำ high one ตรงนี้ แล้วก็ลงมาสร้าง small bear channel ตรงนี้ แล้วก็ทำ high two ตรงนี้เนาะแต่ปรากฏว่า high two เนี่ยมันป้อแป้ป้อแป้แล้วก็ fail นะอันเนี้ยก็เป็น double top lower high ครั้งแรกในการ short fail wedge bottom ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงมาได้ถึง สาม เท่าของ risk แต่ปรากฏว่าผมอะมัวแต่คิดแต่เรื่องนี้นะ นี่แหละคือปัญหาของของเทรดเดอร์ แม้กระทั่งอย่างผมเองเนี่ยผมผมมองว่านี่หนามันมันลงมามันนี่มัน strong มาก อย่างน้อยเนี่ย ตัวเนี้ยถึงมันจะเป็นจุดเริ่มของการเบรกลงมาเนี่ย แต่ผมว่ามันน่าจะมีแบบขึ้นไปแตะ low นี้นะ เป็นอย่างน้อยเนี่ย low เนี่ยที่มันเบรกลงมา คือคือคือแม้ว่ามันจะเป็น strong breakout เนี่ย แล้วก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็น bear แล้ว ดูเหมือนบาร์เนี่ยคือ จริง ๆ บาร์เนี่ยคือ bull bull ชุดเนี้ย give up แล้ว จริง ๆ bar เนี้ยคือ bull give up แล้วตอน สิบสองโมง ตอนเที่ยง ยี่สิบ เนี่ย แต่พอมันมี second leg เนี่ย แล้วก็มี bull bar สอง bar ดี แล้วก็ทำ higher low ผมอะ take bar นี้ว่ะ คือผมมาคิดว่าบาร์เนี้ยมีโอกาสที่มันจะ คือผมเห็นแล้วแหละ แล้วผมก็รู้ว่ามันเป็น triangle ตรงนี้นะ เนี่ยมันเป็น triangle ตรงนี้ แบบเนี้ยนะ แล้วก็ ผม ผมรู้มันมีความเสี่ยงแหละ แล้วผมก็ไม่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 ได้ไม่ได้มั่นใจมากขนาดว่ามันจะต้องขึ้นไปได้ พอมันพอมัน buy ขึ้นไปปุ๊บ trigger ช่วงแรกมันก็ดีนะ ขึ้นไปแถวๆตรงนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูปิดบาร์ตรงนี้ก่อน พอมันวกกลับมาปุ๊บมันมีมันมี bear มันมี คือ bull เนี่ยที่ buy เหนือ high เหมือนผมเนี่ยมันเล่นกันสั้นมากเลยนะ มันยังไม่ถึงหนึ่งเท่าของ risk ผมพูดจริง ๆ เลยนะ คือแม่งโคตรโหดร้ายเลยตัวเนี้ย ผมแบบ คือแล้วผมก็แต่มันดันปิดเป็น bull bull bar เว้ย จริงๆเนี่ยผมผมสามารถตั้งเลื่อน stop จากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาใต้ low ของไอ้ bull doji ตัวนี้ได้ แต่ผมเคยแล้วมันลงมาใต้ low ปุ๊บมัน fail ปุ๊บมันรีบดีดกลับขึ้นไปอีก leg หนึ่งก็กดเสียตังค์ฟรี ตอนหลังก็เลย hold stop ไว้ดีกว่า พอมันลงมามีบาร์นี้ปุ๊บ โอ้โห ตายแล้ว ผมแบบพยายามจะรีบออกปรากฏบาร์นี้มันเร็วมาก คือ bull give up bar เนี้ยมันมันเร็วจริงๆนะ leg second leg ตัวเนี้ย ของไอ้ชุดที่ลงมาเนี่ยมันพรวดลงมาเลย ผมว่าตั้ง stop loss ไว้ตรงนี้อยู่แล้วอะเชื่อไหม คือผมตั้งไว้สี่ เก้าสี่ศูนย์จุดสามอะ มันลากผมลงมา เก้าสี่ เก้าสามเก้าจุดเจ็ด เลยอะเนี่ย คือมันเร็วมากจนมันกระชากลงมาเลยอะแล้วไอ้ตัวนี้ออเดอร์ผมมันเลยมา trigger ตรงข้างล่างอะคือพูดง่ายๆคือเสียตังค์เพิ่มอะแทนที่จะเสียแค่ตรงนี้อะมันเลยน่าเจ็บใจชิบเป่งในวันนี้คือแบบไอ้สัตว์เอ้ยอะไรเงี้ยแม่ง break triangle นี้ลงเว้ยอะไรเงี้ยผมแม่งอย่าง อย่างน่าหงุดหงิดเลยอะแล้วก็ที่มันน่าหงุดหงิดกว่าพอมันเบรกลงมาแล้วเนี่ย ดูดิมัน leave gap เห็นป่ะมันมันมี gap ตรงนี้ gap ตรงนี้ใช่ป่ะดูเหมือน leg เนี่ยมันจะเป็น strong bear ละที่จะเบรกไอ้ไอ้ low เนี้ยลงมานะผมก็ ตอนนั้นผมก็เริ่มแบบไปดูไปดูไปดูชาร์ตของ DAX ละเอ่อมากขึ้น ผมก็พยายามจะเทรด DAX อยู่เมื่อเช้าเนี่ยนะไอ้เมื่อตอนเมื่อตอนบ่ายดิ คือเป็นภาคเช้าของของ DAX นะจริงๆก็คือผมมันมัน overlap กันนะช่วงที่ผมเทรดตัวนี้กับช่วงที่ผมเทรด DAX ผมแม่งก็มัวแต่ดูโน่นดูนี่อยู่ แล้วก็แม่งมีเล่น Facebook ด้วย <laughs> จริงๆไอ้ตัวนี้มันดูดิ มันเป็นมันเป็น short อยู่นะ แม้ว่าตัวนี้จะเป็น strong leg เห็นปะพอ bull give up ปุ๊บเนี่ยมันลงมาเป็น wedge parabolic wedge ตัวเนี้ย เออ น่าเบื่อมากเลยว่ะ คืออ่านผิดนะ เนี่ยผมไม่น่า take ตรงนี้เลยว่ะ แม่งแต่ว่ามันผมก็ยังคิดว่ามีโอกาสที่มันมันอาจจะ fail ที่เนื่องจากไอ้นี่มัน tight ไง ใช่ป่ะ ผมเลยคิดว่ามันขึ้นไปแล้วมันหาเอ้ยมึงไป fail ข้างบนนะ กูออกได้กูยังยังได้กำไรนิดหน่อยนะปรากฏแม่ง fail ตรงนี้เลยเว้ย เชี่ย แม่งอย่างนี้มันแม่งน่าอย่างน้อยอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปแตะ low นี้เว้ย จริงๆ ผมแบบอีบ้าเอ้ยสุดยอดจริงเลยว่ะ เออ เลยกลายเป็นว่าเสียตังค์เว้ย แทนที่จะ short ตัวนี้ใช่ป่ะ แต่ตอนที่ short ตัวนี้ไม่ได้ดูนะ ช่วงช่วงเที่ยงสิบห้า เออเนี่ยช่วงช่วงปลายปลายช่วงเช้าเนี่ย ไม่ไม่ได้เล่นว่ะ ไม่ได้เล่นไม่ได้อยู่หน้าจอเว้ย แม่งตัวเนี้ยแม่งเสียดายว่ะ น่าตอนแม่งไม่น่าน่าจะอยู่หน้าจอนะแม่งตัวเนี้ยจริงตัวนี้แม่งเป็น short ที่ดีมากเลย กลายเป็นว่าตัวนี้แม่งดีสุดของวันเลยตัวเนี้ย ได้สามเท่าของ risk เลย short ตัวเนี้ยแบบเนี่ยเอ้ยแล้วก็มีตัวนี้ไง ที่หงุดหงิดก็คือพอมันกิน stop ผมแล้วปุ๊บ ตัวเนี้ยมันเป็น wedge parabolic wedge bottom นะ แล้วก็เป็น high two ข้างล่างเนี่ย โอ้โห ผมแม่ง มันเป็น sell climax นะผมน่าจะเล่นนะ ซึ่ง buy เหนือ high ของบาร์ตัวนี้กับตั้ง stop ไปนี้แม่งได้ สอง เท่าอ่ะ อย่างน้อยผมควรจะได้ตรงนี้ป่ะ เพราะผมเสีย long ตรงนี้ไปแม่งได้สาม point เลยนะเนี่ย โอ้โห คือวันนี้แม่งแบบ เจ็บใจชิบหายเลยว่ะวันนี้แม่งเป็นวันที่ bad day ว่ะ เนี่ยโอ้โหดูดิ วันนี้ถ้า short ตรงนี้ตอนเที่ยงนะแม่งได้มา แปดจุดแปด อ่ะ เชี่ย นี่ก้อนที่มันควรจะได้เลยเนี่ย แบบ ไม่รู้จะด่าตัวเองยังไงวะมันแม่งแบบ เซ็งอ่ะใช่ปะ เออ ก็ ผมว่ามันก็มีโอกาสนะ เป็นเออมันมันยังมีโอกาสลงอยู่อ่ะ จริงๆตัวนี้ก็เหมือนจะเป็น high to fail ผมแม่งก็ buy ตรงนี้เว้ย ผมก็ยัง เนี่ยพอผมซื้อตัวนี้ไม่ได้ ออกที่สองเท่านี้ผมเอาวะ กูได้สักหน่อยนึงนะ ขึ้นไป test ตัว Open of Day ทีหรือขึ้นไปปิด เนี่ยมันมี bear trend line ตัวเนี้ย แล้วผมคิดว่าอย่างน้อยมันขึ้นมาแถวๆเนี้ยแล้วลง มันก็ยังเป็น bear trending trading range ได้ใช่ปะลงมาถึงนี่ เนี่ยพรุ่งนี้มันอาจจะ trigger low ของวันเนี้ย คือลงไปใต้ low ของวันเนี้ยได้ แต่อย่างน้อยมันแม่งเฮ้ยคุณน่าจะได้ตรงนี้นิดนึงเว้ย ปรากฏ มันมี โอ โอ อันนี้มันเป็น high two แบบ โอ โอ ก็คือ outside outside bar outside bar สี่ bar ผมก็เลยเอาว่าแต่มันเป็น bear doji นะ ผมก็แม่ง ไปด้วยความที่แบบพลาดมาหลายช็อตอะเห็นปะด้วยความแบบ eager อยากได้เงินคืนนะวันนี้แม่งเลย เลยลอง buy เว้ยปรากฏแม่งไอ้เหี้ยเออขึ้นไปเหนือ โอ โอ แม่ง fail อีก ก็ก็มาตั้ง stop ก็เลื่อน stop จากตรงนี้ขึ้นมาใต้ bear doji ตัวนี้ นะที่มันเป็น low two เนี่ย แล้วมันก็ลงมาเว้ยก็ trigger ก็ไอตัวนี้ก็นิดหน่อยว่ะ เสียไปจิ๊ดนึง ประมาณครึ่ง point เกินหน่อยนึง เพราะว่ามันมัน buy เหนือ high นี่เป็นหนึ่ง tick exit ที่ใต้ low นี่มันหนึ่ง tick ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด point แต่ตัวเนี้ยเจ็บ ตัวเนี้ยเจ็บ เนี่ย ตัวนี้เสียไป หนึ่งจุดห้า point เกินด้วย คือแทนที่แม่งจะ หนึ่งจุดห้า point แม่ง เชี่ยลงมานี่เลย นี่ สอง point วันนี้ ตัวนี้โดนไปสอง point นี่หาเอ้ย เห็นปะอันตรายไหมคุณดูดิ ใช่ป่ะ ขนาดคนที่ มีความเข้าใจแบบผมอะต่อพฤติกรรมของตลาดอย่างเงี้ย ขนาดผมฝึกมาตั้งเยอะนี่มัน ปะถ้าไม่ตั้ง stop loss เนี่ยเป็นไง เห็นปะ เนี่ยคุณอาจจะ exit ได้โดยอาศัยชุดนี้นะ แต่พอคุณเห็นบาร์ตัวนี้คุณก็อาจจะไม่อยาก exit ใช่ปะ ใช่ปะคุณคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาอีก เนี่ยปัญหามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันจะยากอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นบางทีตั้ง stop loss ไว้ก็ safe กว่านะ เออ โดน stop loss กินไปว่ะสองไม้ แม่ง bad day ทั้งนี้วันนี้แม่งเป็น good day นะ good short day good long ตอนเช้า แล้วก็ good short ก่อนช่วงบ่ายเนี่ย โอ้โห แม่งใช่จริงแล้วตรงตามที่เราคาดไว้เลยปะใช่ไหมคือมัน pull back ลงมาอีกเนี่ย มัน pull back ลงมาอีกทีหนึ่งเห็นปะเนี่ย ช่วง สิบห้าทีแรกมัน pull back ลงมาแต่ผมบอกว่าเนี่ย ถึงมันจะ pull back ลงมา มันก็อาจจะมี leg up เนี่ย แล้วตอนแรกเนี่ยมันมี gap เหนือ high เนี่ยแล้วผมถ่ายว่ามันน่าจะขึ้นดูดิ มันขึ้นไม่ดีด้วยนะเนี่ย อยู่ดีแม่งก็ high two fail แล้วแม่งก็ bull give up collapse ลงมาเฉยเลยดูดิใช่ปะแล้วเนี่ยวันนี้ตอนบ่ายมันก็ลงมาปิด gap ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะใช่ปะไม่ตลาดมันโหดร้ายจริงๆนะนะ ตลาดมันไม่ตรงไปตรงมาเนี่ย ช่วงเช้าใครลอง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 เข้าไปเนี่ยเนาะแล้วตั้ง stop ไว้ที่ตรงนี้นะ โอ้เรียบร้อย ถ้าโฮไว้ก็โดนกินนะเนี่ยใครไป buy ตรงนี้นะเนี่ย high high มันตรงเนี้ย buy นี้ stop ตรงนี้แม่งแปดจุดสองอ่ะเสียหนักเลย ผมบอกเลยวันนี้ ผมแล้วไม่ชอบเลยเดี๋ยวนี้ไปวาง stop ไกลๆแบบเนี้ยแบบคือจริงๆมันถูกต้องนะ การซื้อตรงนี้วาง stop ไว้ตรงนี้ถูกแล้ว แต่แม่งแบบโอ้ยแม่งเจอ high two fail high two fail wedge bottom แล้วแม่งเจอ bull give up แบบเนี้ยน่าเซ็ง เนี่ยผมมันไม่คิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอย่างน้อยมันครบ minimum ไง อันนี้มันหนึ่ง leg ใช่ป่ะ อันนี้ตรงนี้เป็น leg ที่สองแล้วผมคิดว่าอันนี้มันเป็น high low major trend reversal อย่างน้อยมันน่าจะกลับขึ้นไปแล้วเป็น second leg bull trap เนี่ย เนี่ยเหนือเหนือ high ตัวเนี้ยเนี่ยขึ้นมาปุ๊บ แตะ low นี้แล้วค่อย fail แล้วลงเนี่ยผมไม่แบบเหี้ยเอ้ยแทนที่กูจะได้ตังค์เสือกเสียตังค์เพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมัน on short อยู่ไง มัน on short อยู่ตัวนี้เนี่ย คือ bear ที่ short ตัวนี้เขาก็ exit ที่หนึ่งเท่าของ risk นั่นแหละเนี่ย ผมเห็นอยู่เนี่ยมันคือ bear ตัวนี้มันอาจจะ exit ผมก็ลองเสี่ยงดูว่าเอาว่ามันอย่างน้อยแม่งขึ้นไป ตรงเนี้ย คือผมยังยังไม่คิดว่ามันจะเป็น bull bull trend เลยนะ ต่อเป็น another leg up เนี่ย แต่ผมกะว่าอย่างน้อยผมต้องได้ว่ะ จริงๆนะ ผมคิดว่าผมได้สองเท่าของ risk ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยผมให้ดูแล้วกันนะ ผม buy นี้วาง stop นี้ ผมคิดว่าผมน่าจะได้แถวแถวนี้ใช่ป่ะสองเท่าของ risk เนี่ย เวลามองผิดมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วเนี่ย มันยัง on short ที่ตัวนี้อยู่เนี่ย คือเวลา bull เวลา bull give up เนี่ย อันตรายจริงผมแม่งต้องจำใส่กระโหลกไว้เลยแหละเห็นปะ เวลาเป็น bull give up เนี่ยมันที่มันมันมันไม่ โอ้โหกว่ามันจะเริ่มกลับมามี bull เวลามัน bull give up เนี่ยกว่า bull จะกลับมาซื้ออีกทีแม่งข้างล่างเลย อย่างเงี้ย ดูดิ แม่งจนถึง สาม เท่าของ risk แล้วเนี่ย bull ถึงจะกลับมาดูดิ สาม เท่า risk ของ bear ตัวเนี้ยเราเป็น parabolic wedge เนี่ยจะนับตัวนี้เป็น หนึ่ง สอง สามก็ได้เนี่ยด้วย parabolic หนึ่ง สอง สามหรือจะนับเป็น หนึ่ง สอง สาม แม่งใช่ อันนี้ parabolic wedge แล้วผมยังไม่คิดว่าชุดนี้มันจะเป็นชุดที่ขึ้นไปเลยนะ ผมคิดว่าชุดนี้มันจะขึ้นไป แล้วก็อาจจะนะพรุ่งนี้มันอาจจะมี second leg up ก็ได้นะ ตามที่ผมคาดว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ที่ low เนี่ย ได้อยู่นะ เราค่อยลง แต่ผมยังคิดว่าโอกาสที่มันจะเป็น bear มันมีว่ะ โดยที่โดยเฉพาะผมคิดว่ามันน่าจะเบรกใต้ low ของวันนี้ อย่างน้อยน่าจะมี trigger low ตัวนี้ลงไปนะครับ มันน่าจะลงมา low เนี้ยแถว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 โซนเนี้ยอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งว่ามันจะเริ่มเป็น bear trend แล้วหรือเปล่า ถ้ามันเริ่มเป็น resumption of bear trend เราจะได้เห็น gap เต็มไปหมด หลังจากอย่างเช่นถ้าพรุ่งนี้มัน gap down แล้วก็ลงเป็น bear trend from the open เลยเนี่ยตลาดมันอาจจะเป็น bear resumption of bear ชุดนี้แล้วก็ได้อาจจะเป็น second leg trap ของ bull แล้ว เดี๋ยวเราต้องดูกันอะมันมันมันยังไม่รู้ตอนนี้แต่มันแต่ผมอย่างที่บอกผมยังคิดว่ามันน่าน่าจะ sideway แต่ว่าผมคิดว่าลงมาแถวแถวโซนนี้น่าจะ fail แล้วก็ sideway กลับขึ้นไปแล้วก็แกว่งตัวทั้งอาทิตย์ ก็คิดอย่างนั้นนะ ก็เมื่อเราคิดอย่างนั้นเราก็เราจะเล่น short ต่ำมากก็ไม่ค่อยดีเนาะอาจจะตายห่าได้ถ้าเล่น short อย่างเงี้ยบางคนก็จะเริ่มมอง แต่มีนะ มีบางคนก็ถ้าใน Daily Chart เนี่ย ใต้ low ของวันนี้มันเป็น low two short setup ถูกป่ะเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะ short ใต้ low นี้แล้วโฮไว้เลยเป็นไปได้ ก็ตลาดมันมีความไม่แน่นอนนะตอนนี้เนาะก็เทรดระวังกันหน่อยนะครับ เทรดระวังกันหน่อยชีวิตมันน่าเศร้าจริงๆเลย <laughs> เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่ขนาดเสียเสียนิดเดียวนะเนี่ย ถ้าเทียบกับคนอื่นนะ คือผมว่าแม่งตั้ง stop loss ใกล้มากผมอะแต่จริงๆผมนี่ขนาดนี่ขนาด stop loss ใกล้ๆนี่คิดเป็นตัวเงินนี้ก็ไม่น้อยนะ ผมบอกเลยนั้นเทรดเทรด SET fifty Index เนี่ยผมไม่ผมไม่ตั้ง stop ไกลแน่นอน แม่งเสียตังค์ทีนึงเยอะเลยแหละ เพราะว่าเพราะว่าหนึ่ง contract มันมันไม่มีแบบแบบไมโครอ่ะ contract อะเนี่ยในต่างประเทศอย่าง DAX มันยังมี ศูนย์จุดหนึ่ง contract อย่างเงี้ย คือมันมีหนึ่งในสิบเท่าครับเขาเรียกมิ mini mini contract เนี่ย contract คือในตลาดไทยมันยังเป็นตลาดใหม่อยู่อ่ะ มันยังมีแค่หนึ่งสัญญาหนึ่ง contract ใช่ปะมันไม่มีแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ย ถ้าถ้ามันเริ่มมีเมื่อไหร่อ่ะมันก็จะทำให้เออคนคือคนสามารถเข้ามาด้วย leverage ที่สูงขึ้นเป็นหมายถึงว่าด้วยด้วยเงินที่น้อยลงได้นะเงินทุนที่น้อยลงนะครับแล้วก็สามารถเทรดเทรดคนจะเข้ามาเล่นกันได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมันมันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะมากก็ได้นะครับ แต่ก็ได้กำไรไม่เยอะในขณะที่ขาดทุนก็จะไม่เยอะ เพราะว่า contract ในการเปิดเนี่ยมันต่ำนะแต่ผมว่าดีนะ คือมันเหมาะสำหรับคนใหม่ๆ อย่างผมเนี้ยที่แบบเทรดโดยใช้ contract เล็กๆ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นี่ช่วยไม่ได้ตลาดไทยมันมีให้เลือกแค่นี้ มันมีแค่หนึ่ง contract ก็ต้องเทรดไปตามนี้แหละ DAX ก็เหมือนกัน DAX นี่ผมเทรด ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตเท่านั้นนะแล้วโอ้ยวิ่งขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อตวิ่งยังหัวใจจะวายนะครับ เพราะว่ามันวิ่งกันทีบาร์หนึ่งบางทีมันต้อง สิบ point อย่างเงี้ย ยี่สิบ point อย่างเงี้ย มันบาร์เดียวนะ ในในกราฟห้านาทีเนี่ยมันมันตลาดมันพัฒนากว่าเราเยอะ ตลาดในเยอรมันเนี่ยเมืองไทยมันตลาดแบบหน่อมแนมมาก ผมก็พูดมาหลายทีอะเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตาม แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเทรดต่อกันพรุ่งนี้เนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ